วันนี้นะคะความสำเร็จบอกได้เลยว่ามันเกิดจากการที่เราจงใจสร้างมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่จงใจสร้าง เราจะไม่รู้ที่มาที่ไปของความสำเร็จนั่นเลยนะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราต้องรู้ตนรู้ตัวอยู่เสมอ <laughs> พี่ฝาดีเราต้องรู้ตนรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำในเป้าหมายของเราหรือเปล่า เรากำลังทำตามสิ่งที่เราฝัน หรือเรากำลังทำสิ่งที่มันเข้าใกล้เป้าหมายของเราหรือเปล่านะคะ8วิธีที่จะสู่คุณสู่ความสำเร็จมันทำไมมี7วิธีเอา7วิธีแล้วกันนะ <laughs> อันเขียนข้ามไปข้อหนึ่ง เริ่มต้นที่ความเชื่อก่อนนะข้อที่แรกนะคะวันนี้การที่คุณจะกราวตัวของคุณให้ประสบความสำเร็จนะสิ่งหนึ่งคือเริ่มต้นที่ความเชื่อก่อนไม่มีเรียนไปเติมแม่ <laughs> ใครน้อยจะทำให้ความฝันสมบูรณ์แบบวันนี้เป้าหมายมีนะคะ ถ้าเป้าหมายดีได้แล้วเป้าหมายต่อไปมันง่ายมากนะคะ อ่อนอ่ะทีนี้ ความสำเร็จเกิดจากการจงใจสร้างเนาะจากการอธิษฐานจิตเมื่อวานนี้นะโปรแกรมจิตเมื่อวานนี้ถ้าพี่ชายแมวหรือใครไม่ทันนะไปดูได้ไปย้อนดูได้นะคะเมื่อวานนี้ขอเชื่อ ขอเชื่อ ขอเชื่อปล่อยวางรอรับนะแล้วเราจะมาต่อเนื่องเมื่อเราขอเราเชื่อเราปล่อยวางด้วยการลงมือทำอย่างความเชื่อมั่นด้วยการลงมือทำอย่างแรงกล้าด้วยความศรัทธา หาเงินในกระปุกซื้อเหรียญเขา ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อมั่นด้วยแรงศรัทธาเนาะเมื่อวานนี้อย่างแรงกล้าด้วยการโปรแกรมจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะมีนั้นบวกกับการลงมือทำอย่างบ้าคลั่งไม่เคยลืมความฝันไม่เคยลืมเป้าหมายเลยนะและวันนี้เรามาตอกย้ำกันด้วยนะคะข้อที่1เส้นทางที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นคือความเชื่อการกล่าวตัวเองการตอกย้ำตัวเองด้วยความเชื่อนะคะความเชื่ออะไรพิมพ์พร้อมกันนะคะความเชื่ออะไรเราทำได้เราทำได้เราทำได้ ความรู้สึกยากมันจะไม่มี วันนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่สุร้อยล้านแม่บ้านเทคนิคของเราข้อแรกตอกย้ำจากเมื่อวานนี้ขอเชื่อปล่อยวางรอรับวันนี้ตอกย้ำด้วยคำว่าฉันทำได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพิมพ์คำว่าฉันทำได้ความยากมันจะไม่มีหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงคำว่าฉันทำได้ความที่มันวิธีการมันก็จะมาวิธีคิดมันก็จะมีวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังคิดถึงความยากอยู่แน่นอนนะคะสิ่งอะไรมันก็จะยากไปหมดแหละแม้แต่ลุกไปตักน้ำกินยังยากเลยนะคะจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงอ่ะวันนี้ถ้าคุณคิดถึงเรื่องความยากไปหมดในชีวิตของคุณมันก็จะยากไปหมดเลยแม้แต่ลุกไปขี้ไปเยี่ยวคุณก็จะยากเลยนะคะในชีวิตเนี้ยคุณรู้สึกว่าอะไรมันยากไปหมดเลยแต่ถ้าคุณบอกว่าอะไรมันก็ทำได้เราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละมนุษย์เนี่ยขอบคุณค่ะพี่บีด้ามนุษย์เนี่ยมันโคตร work เลยทุกคนค่ะเมื่อไรก็ตามที่เราบอกว่าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเสกสร้างเนรมิตให้คุณตามองหาทุกอย่างจะมองเห็นอะไรมันจะง่ายหมดจริงครับปารีสแค่ปากซอยใช่แล้วพี่ชายแมวยอดเยี่ยมมากอะไรมันก็จะง่ายหมดวิธีการมันจะมามันจะดึงดูดคนที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้น มันจะดึงดูดคนที่พาคุณไปสู่เป้าหมายนั้นเมื่อคุณบอกว่าฉันทำได้มันโคตรง่ายอะไรก็ง่ายสำหรับฉันด้วยความศรัทธาที่แรงกล้าบวกกับความลงมือทำในเป้าหมายที่คุณไม่คิดที่จะหยุดที่จะลงมือทำมันเลยแล้วคุณยังใส่นะคะในเรื่องของการโปรแกรมจิตตัวเองไปว่ามันทำได้สิมันเป็นไปได้แล้วมันก็ง่ายมากนะแล้วคุณก็ลงมือทำโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยพลังของคุณมันจะท่วมท้นพลังของคุณไม่รู้มันจะมาจากไหนด้วยคำที่คุณบอกว่าคุณทำได้เมื่อคุณบอกว่าเราทำได้อะไรมันก็จะง่ายหมดมันจะดึงดูดคนที่มีองค์ประกอบในความสำเร็จของคุณมาให้คุณโดยไม่รู้ตัวไม่ต้องสงสัยทางมาทางไปไม่ต้องสงสัยว่าเป็นใครแต่เชื่อเถอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าบวกกับความเชื่อที่บอกว่าฉันทำได้มันเป็นไปได้อะไรก็ได้คุณศรัทธาแบบเนี้ยมันจะดึงดูดผู้คนดึงดูดการเงินดึงดูดการงานดึงดูดความศรัทธาในสิ่งที่คุณมีเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัวให้คุณสังเกตดูดีๆนะให้คุณสังเกตดูดีๆจงใส่โปรแกรมจิตใหม่ถ้าคุณบอกว่าทำได้ร่างกายของคุณจะฟื้นร่างกายของคุณจะลุกขึ้นไปทำร่างกายของคุณจะลุกขึ้นไปเรียนรู้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่ามันยากมันเป็นไปได้ยากมันไม่ใช่ฉันทุกอย่างจะหยุดตรงนั้นคุณจะเอื่อยคุณจะเฉื่อยคุณจะชานะคุณจะเฉื่อยคุณจะชาแม้แต่กำลังวังชาก็ไม่มีนะคะโอ้มันรู้สึกเหนื่อยไปหมดรู้สึกอ่อนเพลียไปหมดในร่างกายรู้สึกว่ามันไม่ไหวรู้สึกว่ามันไม่มีแรงต้านรู้สึกว่ามันไม่มีกำลังใจผู้คนก็ห่างหายอะไรมันก็รู้สึกแย่ไปหมดเลยในชีวิตนี้นะขอบคุณเลข11การันตีนะคะ ความยากไม่ใช่ฉันใช่เลยค่ะพี่ชายแม่เนาะถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสิ่งแรกนอกจากการโปรแกรมเมื่อวานนี้แล้วใส่ความเชื่อตัวเองเข้าไปใหม่นั่นคือฉันทำมันได้และก็ยอดเยี่ยมด้วยเอาความว่ายากออกไปในชีวิตนี้เมื่อไรก็ตามเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายในชีวิตของคุณคุณบอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้นะคะโอ้โห ฉันทำได้ไม่มีอะไรไกลเกินฝันของฉันคนอื่นเขายังไปเลยนะคะคนอื่นเขายังไปได้ทำไมฉันจะไปไม่ได้โอ้นะคะอันนี้เด็ดนะเมื่อคุณคิดแบบนี้วิธีการทุกอย่างจะมาผู้คนจะมาอะไรก็ตามที่คุณคิดถึงมันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างอัศจรรย์ใจ ง่ายๆสบายๆฉันทำได้ สุดยอดค่ะพี่ชายเมียปาสารินข้อที่2นะคะข้อที่2สูตรแห่งความสำเร็จทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอความล้มเหลวความล้มเลิกมันจะไม่ได้อยู่ในหัวคุณนะความล้มเหลวความล้มเลิกความหยุดทำมันจะไม่ได้อยู่ในหัวคุณคุณจะอยากทำคุณจะอยากรู้คุณจะอยากเห็นคุณจะอยากพัฒนาตัวเองอยู่ร่ำไปนะบอกตัวเองนะคะทำแบบสม่ำเสมอทำแบบต่อเนื่องความคนเก่งเก่งไม่กลัวนะคะกลัวไม่สม่ำเสมอคุณก็เห็นบางคนมีพรสวรรค์โอ้โหด้านการพูดด้านการร้องเพลงแต่เขาขาดความซึ่งความสม่ำเสมอแน่นอนนะคะขอบคุณค่ะพี่มิด้าแน่นอนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่เขามีพรสวรรค์เขาขาดความสม่ำเสมอมันก็ถูกลดความน่าเชื่อถือลงมันก็การไว้ใจก็น้อยลงนะยกตัวอย่างนะวันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำอร่ อยอร่อยร้านหนึ่งไม่ต้องยกตัวอย่างไหนไกลเลยนะบอสออนเนี่ยไปส่งลูกๆตอนเช้ามันจะมีป้าคนหนึ่งเขานั่งขายกับข้าวอยู่เขาเพิ่งเปิดร้านใหม่วันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5อ่ะบอสออนก็นั่งดูนะไอ้บอสออนก็ขับรถแล้วก็มองว่าเดี๋ยวเธอจะมาซื้อกับข้าวป้าคนนี้เดี๋ยวจะมาซื้อกับข้าวป้าวันหน้าเนี้ยป้าน่ะเขา ป้า พอวันนี้บอสออนตั้งใจแล้วจะซื้อป้าวันนี้บอสออนตั้งใจแล้วจะซื้อป้านะคะโหขับรถแบบตั้งใจเตรียมเงินใส่กระเป๋า อุ้ย ที่หนึ่งใครสรุปให้เพื่อนได้หรือยังนะความสำเร็จของเราบอกตัวเองเสมอไม่มีอะไรยากเราทำได้บอกตัวเองเสมอไม่มีอะไรยากเราทำได้เมื่อเมื่อยกลับที่สามออนเดี๋ยวก็หายเมื่อยมีเป้าหมายก็บอสออนนี่แหละ <laughs> สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะพี่ล่าขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรยากฉันทำได้นะคะแล้วข้อต่อมาทุ่มเททำอย่างต่อเนื่องข้อที่2สู่ความสำเร็จทุ่มเทอย่างต่อเนื่องอะไรก็ตามใส่พลังใจใส่พลังกายเข้าไปนะคะรู้ตนว่าทำอะไรอยู่คนเก่งไม่กลัวกลัวความสม่ำเสมอค่ะเก่งไม่กลัวกลัวความสม่ำเสมอวันนี้คนสม่ำเสมอเขาประสบความสำเร็จอย่างที่ออนบอกเนาะเล่าต่อก็ตั้งใจเอาเงินใส่กระเป๋าที่จะไปซื้อป้านะเพราะเห็นป้ามาหลายวันแล้วนั่งขายของอยู่หน้า ถนนอ่ะเส้นทางที่บอสออนเนี่ยไปมาไปมานะไปส่งลูกก็ตั้งใจใส่เงินกระเป๋าปรากฏว่าไม่ขาย ปรากฏว่าไม่ขายฝากตามพี่ล่าด้วยพี่ล่าทุกคนนะไหว้รับพี่ล่าได้เลยนะปรากฏว่าไม่ขายปรากฏว่าไม่ขาย ป้าอดได้ตังค์นะคะ ต่อให้คุณอร่อยแค่ไหนต่อให้คุณ expert แค่ไหนต่อให้คุณเชี่ยวชาญแค่ไหน ถ้าขาดซึ่งความต่อเนื่อง เขาก็อาจจะไม่เลือกคุณก็ได้นะ จริงไม่จริงใครคิดว่าจริงพิมพ์คำว่าจริงให้หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นะริสระสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะทางนี้ ถ้าขาดซึ่งความต่อเนื่องขาดซึ่งความสม่ำเสมอเขาอาจจะไม่เลือกคุณก็ได้ต่อให้คุณอร่อยแค่ไหนต่อให้คุณ expert แค่ไหน บางคนเขาตัดสินที่ความสม่ำเสมอบางคนเขาตัดสินที่ การที่เขาเห็นคุณบ่อยๆอันนั้นเขาก็อดได้ตังค์บอสออนนะอดได้ตังค์นะเพราะบอสออนตั้งใจว่าจะไปซื้อมาเพราะเห็นป้าหลายวันละนะในการที่มาตั้งร้านนั่งง่อยอยู่งั้นแหละนะนั่งคนผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเราก็คิดว่าตอนเช้าเดี๋ยวเราจะซื้อป้านะเพื่อที่จะเฮ้ยกินกับข้าวไปทานโดยที่ไม่ต้องแวะไหนสุดท้ายเขาก็ไม่ขายนะคะเนี่ยดังนั้นวันนี้คุณอร่อยก็จงสม่ำเสมอด้วยเอาอีกเคสหนึ่งเพื่อนของบอสออนเนี่ยเขาเป็นตัวแทนนะอีกหน่วยหนึ่งนะซึ่งเป็นเพื่อนกัน เขาจบป.6 เขาจบป.6 ฟังดีนะเขาจบป.6 แล้วเขามีโรคประจำตัวซึ่งเรียกได้ว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงซึ่งบริษัทประกันไม่สามารถที่จะซื้อค่ารักษาพยาบาลได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่เขาก็ซื้อประกันชีวิตซึ่งมีความละเว้นอยู่ในเรื่องของนี้เขาก็เลยมาเป็นตัวแทนเพื่อที่จะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการที่เมื่อเป็นตัวแทน carrier หรือตัวแทนที่มีรายได้เป็นรายเดือนนะเขาจะได้สิทธิ์ในการที่ ได้มีเงินเดือนตายตัว แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นด้วยการเป็นตัวแทนประกันชีวิตดีนะคะถ้าคุณสามารถทำถึง career เนาะนั่นคือคุณจะได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นจากการที่คุณเป็นตัวแทนด้วย อันนี้ทั้งสองอย่างสองเด้งก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตัวแทนประกันชีวิตจึงรวยเอารวยเอานะคะ แต่กว่าเขาจะฝ่าฟันจุดนั้นได้ก็ใช้ในเรื่องของการให้ลูกค้าเห็นประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆนะคะ อันนี้ให้มองถึงผลประโยชน์เราดีกว่า อย่าไปมองถึงรายได้ตัวแทนเนาะเพราะเขาก็มีวาระในการรับผิดชอบหน้าที่ในค่าใช้จ่ายครอบครัวของเขาเช่นกัน เขาก็ดิ้นรนเหมือนเรานี่แหละบอสออนก็ดิ้นรนเหมือนทุกคนนี่แหละเนาะจริงไม่จริงนะคะเราก็อยากสร้างความภาคภูมิใจ เราก็อยากมั่งอยากมี passive income อยากมีอิสระการเงินเหมือนทุกคนนี่แหละเนาะแต่ว่าเราก็ต่างอาชีพต่างที่กันนะเพียงแค่ความฝันใครจะลงมือทำมันมากกว่ากันเท่านั้นเองเพียงแค่ความฝันใครจะลงมือทำมันมากกว่ากันเท่านั้นเองถ้าวันนี้เราลงมือทำมันมากพอแล้วมันจะได้ขอบคุณค่ะพี่อบอุ่นนะคะ แค่เราลงมือทำจริงจังแล้วเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นเนี่ยอันเนี้ยให้ใจไปเกิน200ขอบคุณค่ะพี่ล่าแล้วเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับผู้อื่นซื่อสัตย์กับลูกค้าเราซื่อสัตย์กับครอบครัวเราอันเนี้ยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตเพราะคนทุกคนก็ต่างมีชีวิตเดียวเนาะได้เกิดมาชาติหนึ่งก็จงสร้างความภาคภูมิใจซะนะคะในการที่ไม่ไปเป็นความเดือดร้อนให้ใครไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะเอาตัวเราเป็นที่ตั้งแล้วก็รวยเพื่อช่วยคนซะนะเฮ้ย รวยเพื่อช่วยคนซะนะคะทำแบบต่อเนื่องนะพอเพื่อนคนนี้เขามี career นะเขาสามารถทำยอดปีหนึ่งปีหนึ่งเก็บเบี้ยเป็นหลักล้านเลยนะ เขาทำแบบสม่ำเสมอมากคุณคนจบป.6 นะไม่สามารถที่จะสอบเป็นผู้แนะนำด้านการลงทุนได้อย่างบอสออนเนี่ยสอบผู้แนะนำด้านการลงทุนได้เพราะบอสออนจบปริญญาตรีการที่คนจะสอบการแนะนำประกันควบการลงทุนเนาะมันจะมีประกันควบการลงทุนมันจะคนที่มีวุฒิบัตรปริญญาตรีจึงจะสามารถสอบและสามารถขายหุ้น หรือขายประกันควบการลงทุนได้อันนี้เพื่อวางแผนการเงินแต่เพื่อนคนนี้เขาไม่มี หุ้นเขาทำสม่ำเสมอเขาเก็บเบี้ยแสนเบี้ยล้านทุกๆเดือนโอ้โห เพราะความสม่ำเสมอความต่อเนื่องโทรหาลูกค้าทุกวันคุยลูกค้าทุกวันทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่เนี่ยคือความสม่ำเสมอเขาไปจนเราไม่เห็นฝุ่นน่ะเขาไปจนเราไม่เห็นฝุ่นด้วยความสม่ำเสมอของเขาแน่นอนเหมือนกับคุณที่กำลังจะอยากได้ซิกแพคยืดอยากได้ความผอมอ่ะถ้าคุณทำแค่วัน2วัน3วันแล้วหยุดคุณจะไม่ได้ซิกแพคเลยแต่ซิกแพคจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่8ที่9ที่10ที่11ขึ้นไปนะคุณต้องผ่านวันที่8ที่9ให้ได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะผ่านวันที่8ที่9ให้ได้เพราะวันที่8ที่9เป็นอะไรที่หินมากๆเลยเป็นอะไรที่คุณมาถึงจุดนี้วันที่8ที่9คุณจะท้อคุณจะเหนื่อยคุณจะไม่อยากทำ สังเกตดูตัวเองได้ถ้าคุณตั้ง commitment หรือตั้งที่ใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จพอมันมาถึงวันที่7ที่5ที่6เนี่ยคุณก็เริ่มล้าแล้วคุณก็เริ่มบอกเอาข้ออ้างอย่างอื่นมาใส่คุณแล้วคุณไปสังเกตดูนะเอาข้ออ้างอย่างอื่นมาใส่คุณแต่ถ้าคุณเลยวันที่9ไปนะวันที่11 12มันจะกลายเป็น นิสัยเล็กๆที่คุณเริ่มก่อตัวมันจะเป็นกลายเป็นซิกแพคของคุณจะเริ่มขึ้นมานะอันนี้ความต่อเนื่องสำคัญมากสำหรับเป้าหมายของคุณนะเขียนเป้าหมายแล้วลงมือทำมันอย่างน้อย3อย่างทำแบบต่อเนื่องสิ่งที่สำคัญ3เรื่องให้คุณทำมันให้เสร็จนะคะ ไม่คิดถึงความล้มเหลวเนาะไม่คิดถึงความล้มเหลวนอกจากความเชื่อที่เราทำได้แล้วข้อนี้คือทำแบบต่อเนื่องไม่นึกถึงความล้มเหลวหรือไม่คิดถึงความล้มเลิกนะคะเอาใจไปโฟกัสกับสิ่งที่เราทำข้อต่อมา feedback ตัวเองอยู่เสมอนั่นก็คือในแต่ละวันหนึ่งเราทำอะไรไปบ้างเราเข้าใกล้เป้าหมายหรือยังแล้วสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันยอดเยี่ยมแค่ไหนสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันสุดยอดมากแค่ไหนหรืออะไรล่ะที่เราต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาตัวเอง ทุกรูปแบบที่เราทำในวันนี้เราจะปรับปรุงอะไรบ้างเราจะเพิ่มอะไรบ้างเรียนรู้เพื่อสร้างรูปแบบเรียนรู้เพื่อสร้างรูปแบบดีไซน์ใหม่ให้กับตัวเอง create สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองขึ้นมาแน่นอนนะคะยิ่งคุณหาตัวเองเจอเท่าไหร่ยิ่งคุณเจอปมตัวเองเท่าไหร่ยิ่งคุณรู้ว่าคุณรักคุณชอบอะไรมากเท่าไหร่ความสำเร็จของคุณมันจะเข้าใกล้มากทุกทีคุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เราสำเร็จช้าใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้ ใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้อะไรจึงทำให้เราประสบความสำเร็จช้าจังอะไรที่เรามีเป้าหมายนะแต่ทำไมเราสำเร็จช้าจังใครอยากรู้ว่าเพราะอะไร ใครอยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมเราสำเร็จช้าจังทั้งๆที่มีเป้าหมายนะ100 ล้านอยู่ตรงนั้น1,000 ล้านตรงนั้นอยากรู้ใช่ไหมชายแมวบอกอยากรู้นะ มีใครอยากรู้อีกไหม วันนี้ถ้าคุณค้นพบตัวเองเจอ มากเท่าไหร่ คุณจะประสบความสำเร็จ รวดเร็วมากเท่านั้นสวัสดีค่ะแม่ตุ๋ยสวัสดีค่ะแม่ตุ๋ยคุณจะประสบความสำเร็จมากเท่านั้น บางคนมีเป้าหมายแต่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแน่จริง มันเลยทำให้เราไม่ถึงสักทีไงเก็ตไหมใครเก็ตใครเราไม่รู้จักตัวเองเราไม่รู้จักตัวเองเลยเราจึงไปถึงช้าไงเราไม่รู้ว่าเรารักอะไรเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเราจะเอาอะไรกันแน่ในชีวิตนี้ใครเป็นอยู่พิมพ์คำว่าเป็น ไม่รู้จะเอาอะไรกันแน่ออนไลน์ก็ชอบแล้วออนไลน์อะไรล่ะ เอ้ยไม่รู้สิบอสออนก็สับสนเหมือนกันแรกๆประกันฉันก็อยากขายออนไลน์ฉันก็อยากทำ ประกันฉันก็อยากขายออนไลน์ฉันก็อยากทำเอาไงล่ะในเมื่อเรารักทั้งคู่เรารักทั้งคู่ต้องบริหารตัวเองให้เป็นต้องบริหารตัวเองให้เก่งอ่ะแต่ในเมื่อช่องเนี้ยมันเป็นช่องที่บอสออนเติบโตมาด้วย TikTok เติบโตมาด้วยคอนเทนต์บอสออนจึงอยู่ข้อนี้ท่องห้องนี้หลักๆเลยคือ TikTok แล้วก็คอนเทนต์อันนี้คือตัวบอสออนนะคะสิ่งที่ชอบเพราะรักในการที่จะเติบโตรักในการที่จะส่งต่อความรู้รักในการที่จะสร้างคนให้เติบโตนะ เป็นค่ะแม่ตุ๋ยเป็นใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่วินวินนะยังหาตัวตนไม่เจอถ้าคุณรู้แท้แน่ชัดว่าคุณถนัดอะไรคุณชอบอะไรคุณอยากที่จะเป็นอะไรแค่คุณตอบสิ่งนี้แบบตัวเองแบบรวดเร็วอะว่าคุณอยากเป็นใครกันแน่เนี่ยคือสิ่งสำคัญมีความเชื่อว่าฉันทำได้เนาะข้อแรกแล้วข้อที่2ทำแบบต่อเนื่องข้อที่3 feedback ตัวเองทุกรูปแบบเนาะในการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองคือวันนี้เราทำอะไรดีก็ทำให้มันดีขึ้นอะไรที่เราทำรู้สึกว่ามันไม่ work มีอะไรที่เราต้องปรับเปลี่ยนบ้างตัวนี้เราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะในการที่จะทำให้มันถูกทิศถูกทางบอลอนคุยตอนนี้ลืมทางนี้เลยเนาะ <laughs> ลืมตรงนี้เพื่อไปให้ถูกทิศถูกทางเพื่อที่จะแก้ไขให้ถูกทางเนาะข้อต่อมานะคะข้อที่4นะ ฝึกหากลยุทธ์ใหม่ๆอยู่เสมออยู่ตลอดเวลานะสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นมา นอกจากการสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้แล้วนะแล้วคุณทำแบบต่อเนื่องแบบสุดจิตสุดใจแบบใส่แรงศรัทธาแล้วคุณก็ยัง feedback ตัวเองอยู่เสมอในทุกค่ำคืนในการที่วิเคราะห์อันไหนดีคุณทำต่อ ทฤษฎีพัฒนาวันละ1องศาใช่เลยค่ะพี่ไก่ค่ะว่าคุณจะพัฒนาอะไรต่อคือพี่วีวุ้นเข้ามาแชร์แล้วเขาไปใช่ไหมเขาไม่ทักใช่ไหมเห็นเขาแวบๆเขาเข้ามาแชร์แล้วเขาไม่ทักนะแต่ว่านะฝึก feedback และแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็หามุมมองและกลยุทธ์ใหม่ๆอยู่เสมอคือเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอการที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้แม้แต่วันเดียวนะมันจึงเป็นการสะสมวัตถุดิบให้กับตัวเขาเองนะการเรียนรู้นี่แหละคือการสะสมวัตถุดิบเรียนรู้จากอะไรการได้ยินการได้ฟังการได้อ่านวันนี้คุณมาได้ฟังบอสออนพูดอ่ะพี่ล่างก็ get พี่ล่างก็ตื่นขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งวันนี้การเรียนรู้ไม่ยากเลยคุณมาฟังบอสออนวันนี้คุณหลายๆคนก็ได้ไอเดียได้หลายคนก็เจอทางออกหลายๆคนก็เจอทางตื่นรู้แล้วคุณสามารถสะสมวัตถุดิบดีไปได้แม่ตุ๋ยยิ้มหน้าแงเลย <laughs> แม่ตุ๋ยสายสุขภาพของเราเนาะ88นะแล้วคุณก็สามารถสะสมความรู้ยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่คุณจะมีเรื่องพูดมากเท่านั้นนะยิ่งฟังมากเท่าไหร่จะมีเรื่องพูดมากเท่านั้นวันนี้เราบอกว่าเราพูดไม่เก่งฟังบ่อยๆค่ะฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะคะคุณก็จะเริ่มซึมซับเข้าไปนะสมองคุณจะเริ่มจดจำเนาะ ผมชอบฟังทุกเรื่องที่จะพัฒนาตัวเองแต่ตอนลงมือทำจริงกลับไม่กล้าทำให้มันสุดแหมพี่เบสนะพี่เบสนะทำให้สุดนะคือมันไม่มีคำว่าสุดตั้งแต่ครั้งแรกนะมันต้อง เริ่มต้นจากการเริ่มก่อนนะเริ่มก้าวแรกคือก้าวที่เริ่มนะก้าวแรกคือก้าวที่เริ่มคำว่าสุดอยู่จุดไหนเราจะรู้ต่อเมื่อเราเดินมัน นะมันจะมีความสะใจ yes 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 อันนั้นนะคือสุดจริงนะวันที่ไปทำกิจกรรมผู้นำนะมันมีความสะใจมากๆใช่ครับผลลัพธ์ของทฤษฎีนี้ครับชื่นชมนะสุดยอดมากมันมีการแข่งขันอันนึงอ่ะที่แบบเฮ้ยเราต้องแข่งมันมีอยู่3เกมนะอันเนี้ยพอมันมีเกมนึงที่แบบโหมันแบบท้าทายว่าพอทำได้ yes เอ้ยมันมีความสุดอ่ะมันมีแบบเฮ้ยนะ มันเป็นเกมที่ทั้งใช้กำลังทั้งใช้สมองทั้งใช้ความคิดทั้งใช้กลยุทธ์อ่ะแล้วแบบโห แบบแม่งโคตรสะใจตัวเองอะนึกออกไหมคะแม่งโคตรสะใจตัวเองอะคือรางวัลมันมีให้คนชนะน่ะรางวัลมันมีให้คนชนะคือมันมีความเฮ้ยแม่งทำได้อะแล้วอะไรก็ตามที่เป็นแรงบันดาลใจอะมันจะทำให้คุณสู้แม่งสุดตีนอะทุกคนนึกออกไหมคือมันมีในทีมของบอสออยมันมีคนหนึ่งที่อยู่สวีเดนพี่เตือนน้องเตือนเขาอยู่สวีเดนแต่เขาลงหุ้นเหมือนกับลงหุ้นเหมือนกับเรามีธุรกิจร่วมกันเขาลงหุ้น แพ้ไม่ได้อ่ะเพราะเพื่อนเราอ่ะเขาเอาเงิน50ล้านมาลงทุนกับเราคุณนึกออกไหมความรู้สึกนี้เลยเพื่อนเราเขาเอาเงิน50ล้านอะมาเป็นหุ้นส่วนมาลงทุนกับเราไม่ได้อ่ะมันต้องได้บ้างสิวะกำไรหรือทุนก็ยังดีนะมันมีความท้าทายเพื่อแรงบันดาลใจเพื่อเพื่อนเรานะตอนที่บอสออนเนี่ยกลุ่มนะกลุ่ม leader นะก็ประชุมว่า เฮ้ยไม่ได้นะเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ไกลมากแล้วเพื่อนของเราเขาไม่ได้อยู่ในเกมนี้ด้วย แต่เพื่อนเราเขาเอาทุนมาให้เรานึกออกไหมเรามีความรู้สึกว่าธุรกิจล่มไม่ได้เว้ยนะคะธุรกิจล่มไม่ได้นะคะเพื่อนของเราเอาเงิน50ล้านเอาเงิน100ล้านมาเป็นหุ้นกับเราเพื่อนเราอยู่ที่สวีเดนก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยความหวังอยู่ที่เราแล้วเราคือคนเล่นเกมอ่ะเราคือคนเล่นเกมแต่เพื่อนเราลุ้นอยู่อ่ะเพื่อนเรามาไม่ได้เพื่อนเราอยากมาเล่นเกมนะแต่เพื่อนเรามาไม่ได้มันมีความท้าทายเกิดขึ้นแล้วมันมีความที่แบบแค่มันมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนเวลาก็บีบนะเวลาบีบเรามากๆนะแล้วก็ในการที่เราต้องทำมันให้มันสำเร็จแล้วก็เป็นที่หนึ่งคุณคิดดูว่ามันบีบขนาดไหนในช่วงนั้นแต่เราก็ผ่านมันได้แล้วมันก็โคตรแบบ yes โอ้โหนะคะแบบ นะทำให้สุดแค่เป้าหมายเล็กๆคุณจะรู้สึกสะใจนะคุณจะรู้สึกสะใจอย่างเช่นวันนี้คุณบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะล้างจานช่วยภรรยาโอ้เอาคุณลองตั้งคอมมิชเมนต์คุณดูวันนี้ฉันจะล้างจานช่วยภรรยาฉันไม่เคยล้างจานเลยคุณลองไปล้างจานคุณลองลุกจากโซฟาวางมือถือของคุณแล้วคุณไปล้างจานแล้วคุณทำมันสำเร็จคุณว่านี่ไง yes นั่นน่ะคือเป้าหมายเล็กๆที่คุณสามารถลองตั้งแล้วก็ลองทำมันให้สำเร็จดูนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องน่าขำนะแต่มันเป็นเรื่องที่ยินดีมากๆเลยเรามัวแต่ไปมองหรือทำตามเป้าหมายใหญ่ๆแต่เราลืมเฉลิมฉลองชัยกับเป้าหมายเล็กๆอยู่นะระหว่างทางน่ะเฉลิมฉลองมันไปเลยระหว่างทางมีความสุขไปเลยนะคะคุณจะโคตรมีความสุขแล้วมันจะดึงดูดความสำเร็จซ้ำๆแบบนี้มาให้คุณอยู่เสมอแน่นอนถ้าคุณล้างจานให้ภรรยาคุณภรรยาคุณจะชมคุณพ่อแม่คุณจะชมคุณพ่อแม่คุณจะรู้สึกแปลกไปพ่อแม่คุณจะรู้สึกเฮ้ยปลาบปลื้มใจอ่ะจริงนะคะอันนี้ ลองดู ปรับเปลี่ยนหากลยุทธ์ใหม่ๆเสมออยู่ในสังคมกลุ่มใหม่แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้คุณได้แกะไอเดียกับบอสออนเยอะมากๆนะคะต่อมานะคะข้อที่5อ่ะไม่หยุดที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเมื่อเราเรียนรู้กลยุทธ์แล้วก็ไม่หยุดที่จะเรียน เมื่อเรียนรู้กลยุทธ์แล้วก็ไม่หยุดที่จะเรียนเรียนทุกวันจากการอ่านจากการฟัง นะจากการอ่านจากการฟังนะอันนี้ก็จะทำให้คุณพัฒนาขึ้นไม่อยู่ที่จะเรียนรู้เนาะข้อต่อมาข้อที่6ข้อที่7ข้อที่7ไว้ข้อที่5ต่อมาเลือกทางที่ยากเพื่อพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดเนาะแปลกนะ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้เลือกทำสิ่งที่ยากหรือเลือกสิ่งที่เราไม่เคยทำเลือกอะไรที่มันท้าทายอย่างที่พี่ไก่บอกเลือกสิ่งที่เรา ต้องกระโดดนะต้องกระโดดมานะดึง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 อะอะไรที่เราคิดว่าเราเคยไม่เคยไม่อยู่ที่จะเรียนรู้ตลอดเวลานะคะแล้วก็เลือกทำงานที่ยากนะทำงานที่ยากที่มันท้าทายเนาะเราอยู่ใน comfort zone หรือที่เรียกง่ายๆว่าขอบเขตความสบายนะขอบเขตความสบายแต่ทำไมเราต้องออกมันมา ขอบเขตความสบายแต่ทำไมเราต้องออกมาคะทุกคนตอบได้ไหม ไหนๆบอกว่าขอบเขตความสบายทำไมต้องออกมาเพราะมันสบายเกินไปนะสบายจนไม่ได้อะไรสบายจนไม่รู้อะไรสบายจนแบบเฮ้ย ชินชากับความสบายเกินไปจนเรา ให้คนอื่นมาช่วยเหลือเราตลอดเวลานะความสะดวกสบายของเราก็กระเทาะขอบเขต comfort zone ของเรากระเทาะมันออกทีละเปราะเนาะด้วยการฝึกทำสิ่งที่ยากๆนะฝึกทำสิ่งที่ยากๆแล้วก็ฝึกฝนตัวเองเข้าไปเรียนรู้ท้าทายลงมือทำมันแล้วคุณจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เราคิดที่จะทำโอ้ย มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่คิดแล้วลงมือทำเนาะอันเนี้ยต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ เรียนรู้และต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจมาจากเราเป็นคนแรกเรียนรู้และต่อยอดเมื่อเราเรียนรู้แล้วต้องต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจจากเราก่อนเป็นด่านแรกแรงบันดาลใจจากตัวเราก่อนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มรักตัวเองมีสร้างแรงบันดาลใจด้วยการมีเป้าหมายสร้างแรงบันดาลใจด้วยการมีเป้าหมายให้กับตัวเองสิ่งแรกนะคะแล้วก็เดินวันทีละก้าววันละ 1% อย่างพี่ไก่บอกทฤษฎี 1% แล้วก็ทฤษฎีสะท้อนกลับเนาะอันนี้ <laughs> สะท้อนกลับนั้นเดี๋ยวว่าเล่าต่อพรุ่งนี้ได้ไหม ทฤษฎีวันละ 1% คือพัฒนาตัวเองวันละ 1% แล้วก้าวไปเนาะกระเทาะออกจากความยากนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจกล้าตั้งเป้าหมายกล้าตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองกล้าท้าทายกับตัวเองนะคะวันนี้เราได้ทำอะไรที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยังวันนี้เราได้ทำอะไรเข้าใกล้เป้าหมายของเราหรือยังวันนี้เราได้เห็นหนทางที่เราได้เดินไปหรือยังสิ่งที่คนพลาดและช้ามากที่สุดอย่างที่บอกไปนั่นคือการที่เราไม่รู้จักว่าตัวเราจะตัดสินใจเป็นใครเราไม่รู้จักหรือเรายังไม่เห็นตัวเองว่าเราจะเอาอะไรกันแน่ในชีวิตนี้เราไม่รู้ว่าเราคือใครกันแน่แม้แต่ตัวเราเองยังไม่รู้เลยว่าเราคือใครนะในที่นี้อาจจะมีหลายคนที่รู้ตัวเองแล้วว่าเราคือใครอย่างบอสออนล่ะบอสออนคือบอสออนมันนี่โค้ชตัวแทนประกันชีวิตที่ปรึกษาการเงินและโค้ชสอนสร้างตัวตนบนออนไลน์ช่วยให้นักธุรกิจมีรายได้6หลักภายใน1ปีอันนี้คือบอสออนช่วย นักธุรกิจ ออนไลน์ให้มีรายได้หรือคนที่อยากมีรายได้เป็นคนขายประกันด้วยอันนี้คือบอสออน บอสออนมีเสียงอันทรงคุณค่าบอสออนมีเสียงอันทรงพราวเสน่ห์บอสออนมีเสียงอัน เรียกได้ว่า ดุจดั่งเทพเจ้าที่ส่งต่อความรู้แก่ผู้คนมากมาย เสียงอันนี้คือเสียงของบอสออนนะคะ แววตาที่เฉิดฉาย แววตาที่มองใคร มองด้วยความปรารถนาดี มองด้วยความที่อยากจะเห็นคนคนนั้น เขาประสบความสำเร็จที่ดี ใบหูของบอสออนจะได้ยินได้รับเรื่องราวแต่เรื่องราวสิ่งที่ดีๆเสมอมา ปากและวาจาศักดิ์สิทธิ์รอยยิ้มจะมีคนที่จะมีให้กับทุกคนเสมอ แม้คนนั้นจะเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตร อันนี้คือตัวเรา วันนี้คุณรู้ตัวหรือยังว่าคุณเลือกที่จะเป็นใคร ถ้าคุณอยากจะมีสมองสุดอัจฉริยะ คุณอย่ากล่าวโทษตัวเองนะคะว่าวันนี้เป็นคนคิดช้า วันนี้คิดอะไรไม่ค่อยออก วันชอบเป็นคนคิดไม่ค่อยออก ชอบขี้ลืม ไหนใครชอบพูดคำนี้ชอบคิดไม่ออก ชอบขี้ลืม ชอบจำไม่ดี ชอบเลอะเลอะเลือนเลือน คุณรู้ไหมไอ้คำว่าชอบนี้มันก็จัดให้นะคะคำว่าชอบมันก็มักจะจัดให้นะ วันนี้บอกกับตัวเองใหม่ ฉันโคตรสมองสุดอัจฉริยะ ฉันโคตรสมองเศรษฐี ฉันโคตรความจำดี แม้มันจะสวนกระแสคุณอาจจะมองว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องตลก เฮ้ย มันเป็นเรื่องขำเปล่า หลอกตัวเองหรือเปล่า หลอกคนอื่นคุณยังหลอกได้ หลอกตัวเองในความสำเร็จมันจะหลอกไม่ได้เชียวหรือนะเฮ้ยขอบคุณค่ะพี่มุก หลอกคนอื่นยังหลอกได้อะหลอกตัวเองให้ประสบความสำเร็จ หลอกตัวเองให้มีชีวิตที่ดี หลอกตัวเองให้มีความสุขหลอกไม่ได้หรอกนะคุณก็บอกตัวเองสิ สมองสุดอัจฉริยะ สมองสุดเฉิดฉาย สมองโคตรมีความจำดี คิดอะไรก็ออกนะเนี่ย ก็อย่าลืมนะ8วิธี7วิธี7เทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าสู่เป้าหมาย นั่นคือการที่คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ เรื่องยากไม่มีสำหรับคุณอีกต่อไปแล้ว เรื่องยากไม่มีเชื่อว่าฉันทำได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้นะ ลงมือทำแบบต่อเนื่อง การลงทำแบบต่อเนื่อง สม่ำเสมอจะทำให้คุณสำเร็จ เปิดใจ feedback ตัวเองนะคะ ค้นหาข้อดีข้อเสียในสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันนะ เพื่อปรับปรุงพัฒนาเนาะ มองหากลยุทธ์ใหม่ๆอยู่เสมอในการที่จะมาปรับเปลี่ยนแผนงานของคุณ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เลือกทำสิ่งที่ยากเพื่อพัฒนาตัวเองออกจาก comfort zone นะคะ ก้าวข้ามความกลัวนะ แล้วก็สุดท้ายเรียนรู้ที่จะหาแรงบันดาลใจจากตัวเราก่อนแล้วส่งแรงบันดาลใจไปให้กับคนที่เรารัก 7 ข้อนี้ ถ้าคุณทำได้รับรองว่าคุณบรรลุเป้าหมายคุณแน่นอน และประสบความสำเร็จแบบง่ายๆแน่นอนนะคะ